สามารถไปได้นะครับ
อืม
หลังจากที่เรามาพักผ่อนอยู่ตรงภูปากช้างหรือภูปากช้างนะตรงนั้น
ภูป่าช้างอ่า
ภูปากช้างก็มาคอยดูตรงเขาเรียกว่ามาคอยตรวจการเนิน500นะครับ
อ่า
ทีนี้ก็คอยดูของ กรม26มั้งที่เข้าตีนะครับกับทหารประจำการที่ตีเนิน 500 นะครับ
กองทัพภาคที่สองเนาะ อ่า
ขึ้นตีเนิน500ทีนี้แล้วก็ถล่มกันแล้วก็ส่องกล้องดูฮะโอ้โหเห็นพวกบาดเจ็บล่วงลงหน้าผาก็มี แต่ไม่ใช่ เราไม่สามารถไปได้เพราะคนภารกิจแต่เรานั้นได้มีตรวจการไว้ หลังจากเราพักฟื้นเสร็จปุ๊บ ภารกิจมาอีกแล้วให้เข้าตี408ต่อนะครับช่วงที่2น่าจะเป็นช่วงอันนี้คือจำได้ว่า13
อ่า
เมษายนจำได้เลย13 เมษายน
นี่ตีครั้งที่สองสำหรับ408นะ
เข้าตี408ครั้งที่2นะครับมาตั้งฐาน
อ่า
อยู่ใกล้ๆกันแล้วแหละแล้วก็เตรียมขึ้นตีวันที่13ขึ้นตีเลยจำได้
ก็ ผสมกันหลายกองร้อยเนาะ
ผสมกันหลายกองร้อย ในระหว่างนี้นะครับขึ้นตีรอบ2ขึ้นตีรอบ2พอเราก็เตรียมตัวแล้วที่จะออกสมมติว่าวันนี้เราเข้าตีตอนเช้านะกลางคืนแล้วก็ได้กินอาหารอย่างดีเหมือนนักโทษอ่ะ คืออาหารมื้อสุดท้ายของใครของมัน
เออ
ใช่ไหมไม่รู้ใครจะรอดไม่รอดใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่เขาเลี้ยงเขาสั่ง
<laughs> อาหารหมูทอดในคนหมูทอดข้าวเหนียวหมูทอดนะ
หมูทอดมาให้เรากิน
สั่งหมูทอดได้กินเนี่ยอาหารมื้อสุดท้ายของใครของมันเว้ย
<laughs>
ตีประมาณสักตี 5นี่แหละเราจะเริ่มผมก็เริ่มออกเดินทางกันขึ้นไป แต่ว่าขึ้นไปรอบนี้เนี่ยมันจะไม่มีทหารเกณฑ์เขาอยู่ตามร่องภูเหล็กแล้วนะ
ไม่มีคน
ไม่มีแล้วเพราะว่าเป็นฐานล้างแล้วเป็นเส้นทางล้างไปหมดแล้วครับ
ไม่มีคนบล็อกแล้ว อืม
พอพวกผมขึ้นไปเสร็จปุ๊บทีนี้มันมาวางระเบิดฝักข้าวโพดอะ
โอ้กระโดดเลย
ตามโหมันวางเต็มเลยพวกผมก็เสียเวลาการกู้ตรงนี้ ไปเรื่อยๆก็กู้ไปเรื่อยๆนะฮะกู้ไปเรื่อยๆมันลงมายึดข้างล่างเราหมดแล้วจากที่เราเคยยึดไว้มันลงมาอยู่มันยึดวางระเบิด
โอ้
โอ้โหเป็นป่าฝักข้าวโพดเลยแล้วก็ค่อยกู้ไปเรื่อยๆได้หลายกระสอบเหมือนกันได้
อืม
3-4 กระสอบอะนะครับค่อยกู้ไปเรื่อยๆพอกู้ไปจนหมดจะถึงป้อม60ป้อม
ครับ
M60 ปืนที่เดิมมันแหละ
อ่า
ไอ้บุนุ่มมันก็ออกหน้าไปว่ามันก็นำหน้าตอนนั้นถืออะไรลูกซอง5 นัดเอ้ยไม่ใช่อุ้มนุ่มมันถือ RPG 7ใช่ไหมถือ RPG 7แล้วก็ตามด้วยพี่จินไป พอตามไปไอ้อุ้มมันก็ ทีนี้มันสว่างแล้วประมาณ6 โมงกว่า ไปถึงป้อม M60 ไอ้อุ้มมันก็มองดูมันเห็นก่อน มันเห็นมีคนอยู่ในป้อม M60 ไอ้คนในป้อม
อ่า
M60 มันก็ดูไอ้อุ้มเหมือนกันเพราะมันไม่มั่นใจเพราะว่ามันเช้าอยู่
อ่า
มันก็มีต้นไม้บดบัง
มันยังมีหมอกมีอะไรอยู่
ภูมิทัศน์อยู่มันก็ส่องดูเราเราก็ส่องดูมันไอ้อุ้มตกใจ คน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 มันก็หันหลังวิ่งเลยคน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 ไอ้ที่กับพี่ทินที่ต่อรอบสองวิ่งตามมันมาอีกวิ่งกันมาพวกผมวิ่งตามกันอีกเอ้าวิ่งพอวิ่งกันมาได้ประมาณสัก10-20
ตกใจ
เมตร มึงวิ่งทำไม โอ้ยคนคนพี่คนมาเลย โอ้ยอะไรกันแล้วก็ตกใจวิ่งตามกันมาพอบอกว่าคนแล้วก็วิ่งกลับเข้าไปหาป้อมM60ใหม่ไปถึงไอ้นั่นก็ตกใจหนีเหมือนกัน
ไอ้นั่นกันนี้เหมือนกัน
หนีเหมือนกันอีกมันมายึดป้อมM60พวกเราก็เลยเข้ายึดป้อมนั้นไว้นะยึดป้อม
เออ
M60 นั้นไว้
คือข้าศึกมันมายึดป้อมในหมดสิไว้เออ
มันมาอยู่เป็นป้อมตรวจการข้างหน้ามันแล้วนะมันก็ตกใจมันก็วิ่งเข้าฐานของมันไปเหมือนกันเพราะมันอยู่ห่างกันแค่ประมาณ50
เออ
เมตรเอง
เออ
ตรงผมก็ไปอย่างนี้ว่าผมก็เข้ายึดป้อมM60ไว้ ภารกิจของเราวันนี้คือตีลวง
อ๋อตีลวง
ตีลวง
ให้
ซึ่ง
ให้ทหารหลักเขาตี
ไม่ของเรานี่ตีจริงหมดก็คือภารกิจ952นี่คือให้ตีลวง
อ๋อ
ไม่ให้เข้าชาร์จ958กับ965เป็นผู้เข้าชาร์จ อ้อมเข้าไปด้านหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ้อมเข้าไปด้านหลังนะครับอ้อมเข้าไปด้านหลัง พอได้คือภารกิจในช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าให้รบไกล เขาอ้อมตีอีกไปลงในเขตเขมรซึ่งตอนนี้พวกผมพวกก่อนที่เขาตีเนี่ยผมเคยไปทำทางมาแล้วให้อ้อมไปด้านหลังไปแล้วนะครับให้รบไกลเขา
อ่าอ่า อ่า
ลงไป
ในฝั่งกัมพูชาเพื่อตัดกำลังบำรุง
ในด้าน ในฝั่งจัดกำลังอีกนะครับตอนนั้นนะ เราก็ไปส่งเขานั่นแหละส่งชุดรบไกลเขาไปอ้อมไปด้านหลังนะครับ พอพวกผมขึ้นไปได้เสร็จปุ๊บเราก็ไป รอสังเกตการรอพร้อมยิงอยู่แล้วแหละตอนนั้นน่ะเพราะเราเตรียมพร้อมอยู่ว่าหนึ่งถ้าได้ยินเสียงระเบิดด้านหลังหมายถึงว่าด้านหลังคือชุดรอวไกลเข้าตี
อืม อ่า
หรือซุ่มข้าศึกได้เนี่ยเราจะเอาสัญญาณนั้นเป็นสัญญาณว่าให้เราเริ่มเปิดฉากได้เลย
อ่า
ให้เราก็ไปรอทีนี้จังหวะมันก็เสียที่อยู่นานเหลือเกินมันก็คงงงว่าพวกนี้ขึ้นมาตั้งนานแล้วทำไมไม่ยิงมันสักที
อืม
คือจังหวะมันถ้านานไปมันก็จะเสีย
คือข้าศึกมันก็เห็นแล้วว่ามีพวกเราขึ้นไป
มีพวกเราขึ้นมาแล้ว
แต่เราขึ้นไปแล้วเราไม่ยอมยิงมันสักทีไม่ยอมเข้าตี
เราไม่ยอมยิงเลยอย่างเงี้ย มันก็เพราะ
ไอเราก็รอสัญญาณจากรวไกล
รอสัญญาณตรงนั้นมันก็เลยกลายจะเป็นเสียแล้วทีนี้
อ่า
รอนานเกินไม่ได้แล้วทีนี้ไอ้ ใคร สิบเอกทวีมครัตน์ ก็เลย ได้รับวิทยุมาให้พวกเราเข้าทำการเปิดฉากได้เลยนะครับ
อ่า
พอเปิดฉากแรกทพ ไอ้สอนสุวรรณอ่ะ
เออเออเออ
ที่ตายแล้วไม่มีโลงศพใส่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ประเสริฐสอนสุวรรณ
อ่า
นะครับถือ RPG 2 กับบุญอุ้มแสงเพชร RPG 7 ให้เปิดฉากก่อนถล่มไปยิงไปที่ป้อมก่อน
อ่า
ไอ้บุญอุ้มก็ยิง RPG 7 ตุ้มมันก็ระเบิดตุ้มของมิเสิร์ตยิง RPG 2 ตุ้มเข้าไปเอ๊ะ มันไม่ตุ้มอ่ะ
<laughs> มันไม่แตกไม่ระเบิด
มันไม่ระเบิด ไม่ระเบิดก็เลยว่าจะใส่ลูกสองพอใส่ลูกสองเอ้าหัว RPG หาง RPG เอ้ามันอยู่นี่ได้ไง
อ่า
พวกเรากำลังอยู่ในป้อมเดียวก็เลย
เออ
รีบคานหนีกันออกแล้วมันระเบิดใส่กันแล้วตายกันมัน ก็ยิงใส่รอบสองเข้าไปเอาใส่เข้าไปรอบสองทีนี้แล้วก็เอาเคลียร์กันเต็มที่แล้วก็ยิง กันสนั่นหวั่นไหวเลยทีนี้เพราะเรายิงใส่ฐานของมันนะฮะพี่ทินก็ยิงจรวดไมก้าเซกาเซ่ติดหัวไมก้าใช่ไหมใส่เข้าไปป้อมของมันเห็นเสื้อผ้ากระจุยแล้วไม่รู้ตายไม่ตายแต่เราเคลียร์กันว่าตายแล้วตายแล้วเหมือนกันนะ
อ่า อ่าอ่า เออ
เราก็ยิงแล้วก็ปืนเล็กยิงกันยิงกันฮากันไปด้วยแหละทีนี้เราก็
สนุกสนานกันเลยทั้งยิง
ทั้งยิงทั้งเฮกันไปด้วยนะเหมือนบุญบ้องไฟอะฮะ
<laughs> อ่า
ผมกดไปสัก 2-3 แม็กเนี่ยถ้าจน ไอ้ฝาประกับปืนร้อน
อ่า
ต้องเอาผ้าพันคอมาพัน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 ไว้นะฮะแล้วก็ยิงกันที่พอเรายิงเสร็จนะครับเสียงรอบไกลระเบิดด้านหลังแสดงว่ามันมีการส่งกำลังขึ้นมาสนับสนุนพวกเขาอยู่ข้างบน
อ่า อ่า ใช่ใช่
แล้วก็ถูกชุดรอบไกลซุ
อืม
่มยิงเห็นว่าตายกันเกือบหมดรถนะครับเห็นว่าตายเยอะเหมือนกันหมายถึงว่าทางฝ่ายเวียดนามนะตายเยอะของเราไม่มีเจ็บไม่มีตายชุดรอบไกลนะครับ
อืม อ่าอ่า ใช่
หลังจากนั้นพอได้ยินเสียงแล้วทีนี้ก็ชุด กองร้อย958 95ก็ขึ้นตีด้านข้าง นะครับ
อ่า
พวกผมก็หยุดยิงด้านนี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพวกเราตีขึ้นมาเดี๋ยวมันจะยิงกันเองนะครับ
เดี๋ยวจะถูกกันเองลูกปืนนะ
ถูกกันผมก็เลยต้องเงียบก่อนแล้วก็ต้อง save ด้วยลูกปืนเพราะเราของเราจะหมดแล้วเพราะเรายิงลวงอ่ะคือยิงลวงอย่างเดียว
อ่า ตีรวงแบบหนักๆเหมือนจะเข้าตีจริงอ่ะ
นะครับ ตีลวง แล้วก็ทีนี้เราก็เลยเงียบไว้ก่อนคอยดูเหตุการณ์นี้ก่อนพวกเราก็เสียงปะทะกันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทางโน้น ตอนนี้เนี่ยพวกผมก็รออย่างเดียว ซึ่งทุกฐานในวันนั้นรู้สึกว่าจะถูกโจมตีพร้อมกันทุกฐานไม่ว่ากระทั่งเนิน500 408 382 ขึ้นตีพร้อมกันทุกฐานเลยนะครับทำให้ศัตรูไม่สามารถส่งกำลัง ทัด
มาช่วยกันได้
มาช่วยกันได้นะฮะช่วงเช้าเราได้เปรียบมากเพราะว่าช่วงเช้าในกะว่าไม่เกินเที่ยงเรายึดได้หมดซึ่งจริงมันจะเป็นเช่นนั้นแล้วด้วยนะครับเราจะยึดได้หมดแล้วนะครับ
อ่า ใช่
พอประมาณเลยเที่ยงไปเท่านั้นแหละ สถานการณ์พลิก
อืม เกิดอะไรขึ้น
มันพลิกกลับเลยทีนี้ เขาตั้งหลักได้นะครับฝ่าย เวียดนามเนี่ยเขาตั้งหลักได้เขาก็ใช้ปลสเลย ยิงถล่มจุดนั้นแล้วก็ตั้งปืนคอได้ยิงถล่มจุดนั้นจุดนี้มาสนับสนุนของผมอยู่เนิน408เนี่ยผมก็ฉีกแนวกันไปออกกะว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เข้าชาร์จมาสักทีวะ รออยู่แล้วผมกะว่าชาร์จได้นะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเพราะของเราเนี่ยอยู่แค่30 เมตรเราเตรียมชาร์จแล้วนะ
อ่า
กะเราจะชาร์จเอ๊ะแต่มันผิดเป้าแล้วทำไงวะ ทีนี้ผมกับพี่สตานก็เลยฉีกออกไปด้านซ้ายจากป้อมเปรม60นะฮะไป2คนเลยฉีกไปทางด้านซ้ายนี่แหละจุดนี้แหละที่แดดร้อนมากคือข้างบนเนี่ยต้นไม้ไม่มีแล้วมันมีแต่แดดนะฮะแดดร้อนๆเลยนี่แหละ
อ่าอ่า
ผมก็คานไปกับพี่สตานเนี่ยไปถึงโขดหินใหญ่ ผมก็คำทางไปเรื่อยว่ากลัวระเบิดอยู่เหมือนกันไปเห็นสาย
อ่า
M60 วางยาวเฟื้อยเลยโอ้โหกะว่าวันนี้ได้สาย M60 ไปทำเครื่องประดับเป็นเข็มขัด
สาย M60 นี้เขายิงหมดแล้วใช่ไหม
3 M60 ที่เขายิงหมดแล้ว
อ่าเหลือแต่สาย
ยิงหมดแล้วผมก็เอาละเจอขยะสงครามแล้วกะว่าจะไปทำเข็มขัดหน่อย มันแดดร้อนผมก็พาดคอทันทีเลยโอ้โหเหมือนไฟลวกผม เหมือนไฟลวกคอ
เออ
มันโยนทิ้งไปเลยทีนี้ไม่เอาแล้วก็ได้วะ ผมก็รีบวิ่งเข้าไปบังที่โขดหินพอบังโขดหินผมก็ เอามือคำทางดูที่ไหนได้ไปคำถูกระเบิดระเบิดนี่ไม่ใช่อะไรไอ้ พวกขี้อุจจาระของพวกนั้นนะ
<laughs> แล้วเปิดเหม็น
โอ้โหเจอของเหม็นเต็มง่ามมือเลยทีนี้
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมันเป็นที่เขามาปลดทุกข์ถ่ายทุกข์นี่วะ <laughs> มันดีใจตรงที่ว่าตรงเนี้ยปลอดภัยจากระเบิดแน่นอนเพราะเราเจอระเบิดเหม็นแล้วนะเต็มมือเลยคือผมจะล้างมือก็ไม่ได้น้ำก็เหลือนิดเดียว
<laughs> เออเพราะ อ่าใช่ใช่
ก็ต้องล้างจำเป็นอ่ะเพราะว่ามันเต็มง่ามมือแล้วผมก็ต้องล้างให้พอมันได้ผมก็ถูดินทรายออกนะไปกับพี่สตาน
เออ <laughs> อ่า อ่า
เราก็เตรียมถล่มพี่สตานเฮ้ยอย่างนี้เราชาร์จได้นะเว้ย เองคอยยิงคุ้มกันข้าเดี๋ยวข้าจะเข้าไปเองแกบอกพี่สตานนะ
อ่า
แล้วแกก็ ไปเห็นขอนไม้ที่มันถูก เผาไหม้นะแกก็ไปลูบขอนไม้แล้วมาทาหน้าด้วย
อ่า <laughs> พางทางหน้าเลย
<laughs> ผมก็จะพังทำไมวะนะผมก็พังทำไม
รบมากี่สมรภูมิไม่เคยแพลงสักทีพวกเรา
<laughs> นึกยังไงวะแล้วนี่มาพังหน้าตัวเองเลย บอกเฮ้ยคอยยิงไว้นะเดี๋ยวกูจะวิ่งเข้าไปแกบอกงี้นะ
<laughs> ครับ
ผมเอาได้พี่วะผมก็คอย เล็งไว้นะแกก็วิ่งสลับฟันปลาเข้าไปถึงต้นไม้แกจะเข้าฐานเขาแล้วนะเฮ้ยไม่เข้าดีกว่าวะแล้ววิ่งกลับมาเอ้าทำไมไม่เข้าแล้วเกิดพวกนั้นเข้ามาแล้วไม่ยิงกันเหรอบางครั้งอ้าวก็กลับออกมาเอา
อ่า <laughs> เอา เอา
<laughs> เข้าไปแล้ว
<laughs> ไปถึงจานแล้วไม่เข้า
เลยไม่เข้า ไปถึงฐานแล้วไม่เข้าไปถึงขอบฐานแล้วไม่เข้าวิ่งออกมากลับต่อ
เออ
เนี่ยกะผมก็ตะกะจะวิ่งตามเข้าไปแล้วไงแกก็วิ่งกลับออกมาแล้ววิ่งกลับออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มานั่งรออยู่ตรงโขดหินจังหวะนี้แหละที่ผมออกพอนั่งรอโขดหินเสร็จปุ๊บเฮ้ย
เออ
ไอ้ จ่าไอ้สิบเอกทวีโมครัตน์ได้เรียกสตานสตานชัด ผมก็ไม่ค่อยได้ยินหรอกว่าตอนหูมันอื้อหมดแล้วฮะคือหูเนี่ย
เออ
มันดังยิ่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 งไปหมดแล้วคือทั้งลูกปืนใหญ่ทั้งลูกกระสุนเราได้ยินน้อยมากตอนนั้นนะในหูตอนนั้นนะครับก็เห็นกวักมือเรียกผมก็วิ่งออกมาพอวิ่งออกมาไม่ถึง
อ่า อ่า
เสี้ยววินาทีมั้งปลสใส่โขดหินปึ้ม
โอ้ตรงที่เราอยู่ใช่ไหม
นั่นแหละลูกแรกเลยครับตรงที่ผมแอบอยู่เลยแหละ
โอ
ลูกแรก้เลยพอปลสมันตั้งหลักได้ทีนี้เนี่ยมาเป็นหาฝนเลย
แสดงว่ามันรู้ว่ามันตรวจการเห็นเรา
มันเห็นผมแล้วมันเห็นแล้วนะโขดหินเนี่ย นั่นแหละลูกแรกเลยหลังจากลูกแรกลงแล้วทีนี้มาเป็นหาฝนเลยพวกเราเสียหลักเลยทีนี้โดนยิงกันปลสมาตุ้มตุ้ม
อ่า แบบว่าโงหัวไม่ขึ้นเลยต่างคนต่างหมอบ
ไม่ขึ้นแล้วครับตอนนี้
ติดดินเลย
มุดเป็นตุ่นแล้วครับ
<laughs>
โอ้โดนเลยทีนี้โดนแต่ว่า ไอ้มันยิงซะจนฝุ่นฟุ้งไปหมดอะนะ
อ่า
อย่างพี่ทินเนี่ย แกมีหนวดใช่ไหม
อ่า
ไว้หนวดยาวๆแล้วฝุ่นดินมันคลุ้งเต็มไปหมด
หนวดขาวหมดเลย
พอโผล่หัวสะบัดขึ้นมาแต่ละทีขลังอ่ะเหมือนฤาษีเลยครับโอ้โหโคตรขลังเลย
เออ
<laughs> ยังหัวเราะกันอีก
<laughs>
<laughs> ตลกกันเลย <laughs> หัวเราะกัน
ตลกท่ามกลางความตาย
ตลกกันมากเลยดูแต่ละคนดิมัน คือฝุ่นดินมันข่มมันปกเราไว้จน
<laughs> เออ
ดูไม่ออกอ่ะมันตลกมากแต่ละคนดูไม่เจอ
<laughs>
หัวเราะกันเลย แล้วเราก็จังหวะไหนที่เสี้ยววินาทีที่มัน เหมือนกับว่ามันสับเปลี่ยนลูกกันนะเราจะค่อยวิ่งวิ่งมา
อ่า เออ
วิ่งลุกได้ก็ไม่แค่กี่ก้าวหรอกเสียงมันมาตามหลังแล้วเราคือหูเราต้องได้ยินด้วยฟัดบึ้มแล้วก็ต้องหมอบล้มอีกหมอบล้มอยู่งั้นนะพยายามวิ่งออกจากพื้นที่ตรงนั้น
อ่า คือมันยิงตุ้มปุ๊บมันจะมีช่วงหนึ่งต้องบรรจุช่วงนั้นปุ๊บเราต้องรีบวิ่งวิ่งแล้วรีบหมอบลงว่ามันยิงมาอีก
มันช้าวินาทีของมันนี่แหละ 5 วินาที 10 วินาทีเราต้องให้ออกจากพื้นที่ตรงนั้นมาอย่างน้อยๆได้19ก็ยังดีใช่ไหม5 9 19เนี่ยแล้วก็คอยฟังเสียงมันแฟดบึ้มแฟดบึ้มมันเร็วมันเร็วจนเรา
อ่าใช่ใช่ อ่ามันเร็วปรสยิงตรง
ต้องหมอบหลบให้ทันอย่างนั้นต้องรักษาชีวิตแล้วก็กลับเข้ามาอยู่ใกล้ๆตรงร่องภูเลตใกล้ๆฐานไอ้ป้อมปืน M60 นะฮะ
อ่า
แล้วก็พยายามหลบอยู่นั้นแล้วก็คอยฟังเสียงทาง กองร้อยของเราที่จะขึ้นตีมาแต่ได้ยินเสียงปะทะกันด้านหลังนะเสียงได้ยินเราก็ไม่รู้ว่ายังไงในเหตุการณ์ตรงนั้นกว่าเราจะถอนตัวได้นะวันนั้นเนี่ยแหละคือเป็นประสบการณ์หนึ่งว่าเรากะว่าไปกินข้าวเที่ยงในฐานเขามันไม่ได้ใช่
อ่า <laughs>
2 ทุ่มกว่าจะถอนตัวมาได้หิวน้ำก็ไม่ได้กินน้ำลายนี่โคตรเหนียวเลยไม่มีจะกลืน
เออ น้ำไม่มีกินด้วย
นะฮะแล้วอาหารก็ไม่มี
ข้าวไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเราต้องอยู่แบบให้มันถล่มอยู่งั้นนะครับ
อ่า
เสบียงก็ส่งหากันไม่ได้เพราะมันโดนยิงตัดทางหมดใช่ไหม
อ่าอ่า
เราก็พยายามนอกนั้นพอค่ำมืดเสร็จแล้วเราค่อยๆทยอยถอนกันมานะครับเขาก็หยุดยิงแล้วเหมือนกันใช้เวลาทั้งวันอ่ะวันนั้นอ่ะโอ้โหทรมานเลยพอเราก็ มาลงมาข้างล่างถึงได้รู้ว่า958ตาย เจ็บตายรองพบร้อยอะไรพวกนี้ตายไปหลายคน 3-4 คนนะฮะ965นี่ก็ถือว่าผู้กองขวนสุดยอดมากนำลูกน้องรบได้สุดยอดมากถึงแกจะแก่แล้วนะครับ
อ่า
ส่วน958เนี่ย หลังจากที่รบวันนั้นแล้วเนี่ย958ได้มาสรุปว่าจริงๆเนี่ยจะยึดได้แล้ว แต่ด้วยความโลเลลังเลของพบร้อยที่ไม่ตัดสินใจให้เด็ดขาดจึงเกิดการสูญเสียและเข้าตีวันนั้นไม่ได้นะครับ
อืม อืม
ซึ่งวันนั้นไม่อยากเอ่ยเราใครแต่ว่าเขารู้หรือลูกน้องว่าคือลูกน้องเนี่ยสามารถที่จะวิ่งเข้าไปยิงบนบังเกอร์ได้แล้วนะครับเข้าไปยิงเนี่ยกดปืนกลเนี่ยยิงปืนกลจานยิงใส่บนเหยียบบนบังเกอร์ของฝ่ายเวียดนามได้เรียบร้อยนะฮะแต่ผู้กองไม่กล้าไม่ลุย
แต่ผู้กองไม่สั่ง
ลูกน้องเข้าไปลุยจนลูกปืนขัดเขาก็ออกมานั่ง ระหว่างที่นั่งกำลังทำกระชากลูกปืนออกเนี่ยมีระเบิดสากมาตกลงหน้าตักเขาเหมือนกันก็ตายไปอีกนะฮะคือเกิดจากความที่ไม่ตัดสินใจให้เด็ดขาดลังเลถ้าวันนั้นเราก็ยึดได้ตามแผนแล้วก็
ไม่เด็ดขาด
ถ้าไม่เป็นตามแผนทุกอย่างก็ต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้น
ใช่ใช่
นะครับทำให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นในรอบนี้อีกนะครับเหมือนกัน ในรอบนี้เราก็ ยังไม่ได้ประโยชน์อะไรเกิดขึ้นก็มีแต่ความสูญเสียบาดเจ็บเราก็กลับมาพักอีก
แต่ว่าฝั่งตรงข้ามคาดว่าเขาสูญเสียเหมือนกัน
ก็สูญเสียอยู่แล้วอันนั้นน่ะเขาแต่ว่าบังเกอร์ของเขาทำแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าเขามาอยู่ก่อนเขาเตรียมบังเกอร์เป็น ปูนซีเมนต์เป็นอะไรเพราะว่ามันรองรับได้ถึงระเบิดนาปาล์มทั้งระเบิดทิ้ง จากเครื่องบินใส่เขาก็อยู่ได้นะครับ
อืม
ระเบิดนาปาล์มลงพุ่งไปเป็นเท่ากับตึก 3-4 ชั้นมันก็ยังอยู่ได้แล้วก็อยากรู้เหมือนกันนะมันอยู่ได้ยังไงมันอยากขึ้นไปดูเหมือนกันเลยก็ขึ้นไปโอ้โหพอตอนยึดได้ถึงไปรู้ว่าโอ้เขาทำบังเกอร์ไว้ดีมากมีแต่พวกเราแหละ ขุดได้แค่หัวเข่านี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ
อืม <laughs> พวกเราจริงๆแล้วเราถนัดด้านจรยุทธ์ด้านรบแบบกองโจร
เราไม่ขุด เราไม่ขุดกันนะครับก็เป็นอะไรที่อาศัยเขาอยู่กันแล้วกันถ้ามีพวกทหารเกณฑ์ทหารประจำการที่เขาขุดไว้พวกผมก็อาศัยตรงนั้นแหละอยู่แต่ให้ไปขุดเองไม่มีทางบอกว่าอะไรขี้เกียจมาก
อ่า อ่า <laughs> ใช่ใช่ใช่
มีตายครั้งหนึ่งขุดครั้งหนึ่งไม่ตายไม่ขุดอย่างเงี้ย
เออ
พร้อมหนีทุกเวลา นะครับที่รอบแรกผ่านไปนี่รอบสองรอบสองก็ยังไม่ได้ไป รอบที่สามแล้วก็กลับขึ้นไปพัก พอพักน่าจะเป็นเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ หน้าฝนเราก็ขึ้นมาอีกมาพิสูจน์ทราบ ระหว่างที่เราพักเนี่ยปืนใหญ่เนี่ยยิงทุกวันนะ
อ่า
ยิงถล่มฐาน408ทุกวันแต่ยิงไม่เยอะยิงรบกวนเช้าเที่ยงเย็นคือไม่ให้กินข้าวเลยว่างั้นเถอะ
อ่า
รบกวนอย่างนั้นอะ จนเข้าหน้าฝนน่าจะ เอาเป็นว่าหน้าฝนจำเดือนไม่ได้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาวันนั้นผมก็มาอีกพิสูจน์ทราบมาด้วยกันสัก10คนนี่แหละนะครับกับพวกพี่ทินพวกชุดเดิมนี่แหละเหมือนเดิมวันนั้นก็มีรู้สึกว่าจะเป็น
อ่าอ่า อ่า
ได้อาวุธใหม่มาด้วยเขาเรียกว่า M62 นะครับ จาก
M7 M72
M62 M72 M72 นะครับ
เป็นปืนยิงรถถังยิงอะไรพวกเนี้ย
น่าจะเป็นปืนจีนที่ใช้ระบบไฟฟ้าลูกเหมือนคล้าย
F72
ใช้ไฟฟ้า
ของอเมริกา
เหรอเอามาทดสอบ
อ่า
ลูกแม่มันเบาๆนะคล้ายบาซูก้าคล้ายบาซูก้าแต่ผมก็ วันนั้นผมก็เห็นแม่มันเบาแล้วก็ลูกมันเล็กกว่า PG7 นิดนึง ก็ใส่ไปเต็มที่เลย 6-7 ลูกกะว่าขึ้นไปรอบนี้นะพิสูจน์ทราบขึ้นไป10
<laughs>
คนเองนะ กะว่าไปใส่มันเต็มที่ซะหน่อย แล้วก็ขึ้นไปโท่งโท่งขึ้นไป หน้าดินกำลังเปียกเนาะ เราก็ขึ้นไปพอไปถึงป้อม M60 ที่เดิมนั่นแหละ
อืม
ระหว่างที่กำลัง นั่งรอดูสังเกตการอยู่นะพอขึ้นไปแล้วเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนนะทำไมคือต้นไม้มันเขียวใช่ไหมมันก็มองไม่เห็นแล้วไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม
<coughs> ระหว่างที่กำลังพากันนั่งมองนั่งดูอยู่ เสียงป้องออกมาจากกลางฐานครับ M79
<laughs> อ๋อ
M79 ภาวนาไว้เถอะอย่าเป็นลงกูกันแล้วกัน
เอเก้า
<laughs> ที่ไหนได้
เอ็มเเก้าของข้าศึก
ยังไม่ได้ทิ้นคำภาวนาเลยลงปลายไม้ ฮึมเอาเลยทีนี้
อืม
ว่าแล้วไม่สิ้นคำภาวนาเลยคำอธิษฐานเบรกไม่อยู่แล้วครับมาทีนี้ทั้ง M79 ปืนคอปลส มาเป็นหาฝนเลยทีนี้ไม่ได้ตั้งหลักเลยครับรอบนี้ คือดินมันเปียกๆอ่ะเจอปลสมันยิ่งมาน่าจะมาจาก477เนิน477เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ477มาเป็นหาฝนเลยตุ้มแล้วดินเปียกมัน เขาเรียกว่ามันเหมือนกับขุดมาเลย
เออ
ยกมาเป็นแผ่นยกมาเป็นแผ่นตุ้มเอาตุ้มเอาโอ้ตายแล้วคราวนี้เราจะทำยังไงเอามาแค่10 คนเอง หมอบอยู่งั้นนะฮะใช้เวลาชั่วโมงกว่า
รับลูกปืนปรสอย่างเดียว
ปลสและปืนคอเลยชั่วโมงกว่าคิดดูเดียว กินจนกระดิกตัวไม่ได้อะตัวชาเลยว่างั้นแต่เพราะว่าไม่รู้จะอยู่ยังไงจะขุดอะไรก็กระดุกกระดิกไม่ได้
อ่า
นะกระดุกกระดิกไม่ได้เลยนะฮะ อยู่นิ่งอยู่งั้นอ่ะแล้วแต่จะดวงจะรอด แม้กระทั่งว่าทหารพรานประเสริฐสอนสุวรรณน่ะที่ตายแล้วไม่แม้กระทั่งไม่มีโลงศพใส่เนี่ย
อ่า
ได้สะเก็ดระเบิดด้วยวันนั้นโดนไปสีข้างนะฮะโดนสีข้างเข้าไปอยู่ใกล้กันยังเอาช่วยกันไม่ได้ต้องบอกให้นอนนิ่งอย่างเดียวเพราะเราช่วยกันไม่ได้เลยเราคานออกหนีไม่ได้เพราะมา
อ่า
มันไม่มีแม้ไม่มีจังหวะแม้จะ
มันลงตลอดเลย
ออกคืบคานเลยอ่ะ
อ่า
ไม่มีวินาทีที่เหมือนที่คุยให้ฟังว่ามันมีวินาทีจังหวะว่างไม่มีเลย
มันจะลงตู้มตู้มตู้มตลอดเลย
ชั่วโมงกว่า ใส่ฟิตปึ้มฟิตปึ้มฟิตปึ้มมาไม่ได้ชั่วโมงกว่ามันคงไม่เห็นพวกเรานิ่งแล้วมันคงไม่เห็นพวกเราเคลื่อนไหวแล้วอาจจะดินเปียกอะไรมันปกเราลงไปด้วยนะ
อ่า เออมันมองตรวจการไม่เห็นนะ
มันก็มองไม่เห็นแล้วเราก็นิ่งกันอยู่งั้นทีนี้ได้จังหวะปุ๊บนี่เราก็ได้ยินแต่ว่าเสิร์ชโดนแล้วจากนั้นแหละเราก็เข้าช่วยกันรีบพยุงลากกันวิ่งออกมาให้เร็วนะครับ ออกมาได้พื้นที่แค่วิ่งออกมาได้แค่10 เมตร20 เมตรก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะนอกจาก ไอโซนสังหารแล้วนะครับ
อ่าพื้นที่สังหาร
ทีนี้เราก็รีบออกมาแล้วก็ให้คนชุดรอเก็บศพพวกเราอีกมันจะมีชุดหนึ่งที่เราเตรียมเอง
<laughs> รอเจ็บศพ
ชุดเก็บศพ <laughs> หรือส่งเสบียงเราเนี่ยก็เก็บศพเราด้วยนะครับ
เออก็ทหารพรานเรานั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันนะครับมาช่วยกันดึงลากออกมาผมก็พากันออกมาได้ผมใช้เวลาชั่วโมงกว่าไม่ใช่เล่นๆนะครับนรกชัดๆเลยนะที่กระดุกกระดิกไม่ได้เนี่ยอยู่กับความตายตรงนั้นน่ะ
ใช่
ยัง
เออ
นึกอยู่ว่าโอ้ไม่รู้ว่าพระดีหรือดวงดีรอดกันมาได้นะครับนี่รอบนี้ขึ้นไปเสียเที่ยวอีกเหมือนเดิม
ดวง
<laughs> เหมือนเดิม
ดวงสำคัญพี่เดียว นี่แหละเรื่องพวกนี้แหละพี่ถึงพยายามทำ
<laughs>
YouTube ทำช่อง YouTube เพราะว่า คนไม่ค่อยรู้เลยและเขาไม่เคยพูดถึงพวกเราเลยอย่างเงี้ยพี่ถึงมาทำตรงเนี้ย นะครับอ้าวต่อ
ครับ พอเราลงกลับมาได้นะครับรอบนี้พอเรากลับมาได้แล้วก็มาพักฟื้นอีกเหมือนเดิม พักฟื้นเสร็จมันก็เป็นหน้าฝนนะครับเป็นหน้าฝนไปแล้ว ก็พักอยู่เป็นเดือนเหมือนกันเป็นเดือนกว่านะฮะเดือนกว่าทีนี้ ระหว่างที่พักเนี่ยถามว่าปืนใหญ่พวกเราเนี่ยก็ยิงถล่มอย่างนั้นแหละครับก่อกวนมันตลอดไม่ให้เขาอยู่ได้เหมือนกัน
อืม
เหลือรอบสุดท้ายแล้วแหละ แล้วก็ขึ้นพิสูจน์ทราบอีกรอบหนึ่ง ทีนี้รอบนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปนะฮะ ก็ให้ชุดอื่นขึ้นไป มี964ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิด964ด้วยที่ขึ้นไปด้วยนะครับ พวกนี้จะมีรองผบ.ร้อยอะไรพวกนี้ที่เขาเคยรบลาวเขาก็ขึ้นไปด้วยนะครับมาอยู่ค่ายปักของเราก็ขึ้นไปด้วย พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็เหยียบระเบิด ขาขาดลงมาปรากฏว่าทหารเวียดนามถอนตัวหนีแล้วนะครับขึ้นไปรอบนี้
อืม
ปรากฏว่าเขาถอนตัวหนีแล้วนะครับขึ้นไปพวกก็เลยพากันเดินเขาเรียกว่าพิสูจน์รอบฐานนะครับ
อันนี้เนินไหน
408
408
ปรากฏว่าเขาถอนตัวหนีนะครับ
อ๋อ
ถอนตัวหนีแล้วผมก็ได้หัวหน้าใหม่มาคนหนึ่ง นะครับชื่อหัวหน้าหมีมั้งผมจำชื่อจริงๆแกไม่ได้แล้วล่ะแกก็เคยรบลาวมาอยู่ด้วยกัน
เจ้าหน้าที่โครง
จะมาเป็นเจ้าหน้าที่โคงมันนำเราอยู่นะ เพื่อนแกก็ขึ้นไปก่อนพอขึ้นไปก่อนปุ๊บไปเหยียบระเบิด แกก็เป็นคนฮานะหัวหน้าหมีนะเฮ้ยพอขึ้นไปแกหามเพื่อนลงมา มาถึงปุ๊บเฮ้ย แกก็แซวเพื่อนไปรบลาวมาไม่ขาดมาขาดที่ช่องบกเนี่ยนะว่างั้นนะ
<laughs>
ไปเพื่อนโชคดีว่างั้น แกก็บอกว่าพอเพื่อนโชคดีเสร็จปุ๊บก็ไปรอขึ้นฮอรอส่งขึ้นฮอแล้วแกก็พูดว่าเฮ้ย
อ่า
คุณจะไปขี้ใส่เนิน408หน่อยวะว่างั้นแกก็
<laughs> แกจะกลับไปอีก
จะขึ้นไปอีกก็ขึ้นไปอีกพอขึ้นไปรอบนึงแกก็ไปหาที่จังหวัดถ่ายรูปพี่แดงมาให้เอ้ยแดงถ่ายรูปให้หน่อยนะว่างั้นแกก็หาที่ถ่ายรูปยืนจุดนั้นจุดนี้ไม่สวยงามพอได้ที่เหยียบระเบิดตุ้ม
อ่าอ่า
เรียบร้อย ขาขาด
แกก็เลยไปเหยียบระเบิดเอง
แกเหยียบระเบิดเองขาขาดครับพอขาขาดแล้วก็หามแกลงมาแกก็อารมณ์ดีแกร้องเพลงขอบุหรี่ดูดเมียจะรักไม่ด้วยนะขาขาดไปเงี้ย
อืม อ่า
แล้วก็ไปส่งทันขึ้นฮอลำเดียวกับเพื่อนแกนั่นแหละ <laughs> ได้ทันฮอลำเดียวกันเลย
อืม ก็เลย
ระหว่างที่ฮอมารับแล้วแกก็ไปลำเดียวกันนี่เป็นเรื่องที่ว่าคำ
แกมาส่งเพื่อน
มาส่งเพื่อน
ตอนนั้นขาไม่ขาด
ขาไม่ขาดแล้วก็
แกขึ้นไปถ่ายรูปบนเนิน 408
<coughs> ขึ้นไปถ่ายรูป เกินไปถ่ายรูป
กลับกลายเป็นขาขาดต้องมาฮอลำเดียวกับเพื่อน
ขาขาด กลับลงมาได้เพื่อนยังไม่ได้ขึ้นฮอเลยยังรอฮอมารับได้ไปลำเดียวกันพอดีเลยนะครับ
<laughs> เออ อืม
เสร็จจาก408แล้วเราก็ทีนี้ก็เราก็ ให้ทหารประจำการเราขึ้นไปอยู่นะครับที่เนิน408พวกผมก็ได้รับภารกิจให้ขึ้น พิสูจน์ทราบเนิน382ต่อ
อ่าเอา
นะครับ
โอเคเอา382เนี่ยไว้ในตอนต่อไปเนาะ
ครับเอา
นี่ก็คือ
สำหรับตอนนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน
นี่คือเรื่องราว ที่นักรบทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยรบมาอันนี้เล่าเฉพาะเนิน142เนิน 408นะครับ
เนิน 408ครับ
ในการรบกับทหารเวียดนามที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานียังมีอีกหลายๆเนินที่พวกเราต้องเข้าตีแต่สังเกตว่าเนินต่างๆที่พวกเราเข้าตีเข้ายึดต่างๆถ้าไปดูทุกวันนี้เนี่ย ไม่ค่อยเขาจะไม่พูดถึงพวกเราเลยนะครับเขาจะพูดถึงแต่หน่วยอื่น ผมก็เลยอยากจะมาเผยแพร่วีรกรรมพวกนี้เล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ชม
ครับ
นะครับก็ยังมีอีกมากมายที่จะเล่าให้ฟังก็รอติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ